นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราเป็นพราหมณ์ ผู้ควรด้วยการขอ มีมืออันล้างแล้วทุกเมื่อ ทรงไว้ซึ่งร่างกาย อันมีในที่สุด เป็นหมอผ่าตัดกิเลส เธอทั้งหลาย เป็นบุตรผู้เนื่องในอกเรา เกิดแต่ปาก เกิดแต่ธรรม อันธรรมนิรมิตแล้ว เป็นทายาทแห่งธรรม ไม่เป็นทายาทแห่งอามิตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทานสองอย่างนี้คือ หนึ่ง อามิสทาน สอง ธรรมทาน บรรดาทานสองอย่างนี้ ธรรมทานเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การแจกจ่ายสองอย่างนี้ คือ หนึ่ง การแจกจ่ายอามิส สอง การแจกจ่ายธรรม บรรดาการแจกจ่ายสองอย่างนี้ การแจกจ่ายธรรมเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การอนุเคราะห์สองอย่างนี้คือ หนึ่ง การอนุเคราะห์ด้วยอามิส สอง การอนุเคราะห์ด้วยธรรม บรรดาการอนุเคราะห์สองอย่างนี้ การอนุเคราะห์ด้วยธรรมเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การบูชาสองอย่างนี้คือ หนึ่ง การบูชาด้วยอามิส สอง การบูชาด้วยธรรม บรรดาการบูชาสองอย่างนี้ การบูชาด้วยธรรมเป็นเลิศ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเนื้อความนี้แล้ว ในพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่า สัตว์ทั้งหลายย่อมนอบน้อมพระตถาคต ผู้ได้บูชาธรรม ผู้ไม่มีความตระหนี่ ผู้มีปกติ อนุเคราะห์สัตว์ทุกหมู่เหล่า ผู้ประเสริฐสุดในเทวดาและมนุษย์ ผู้ถึงฝั่งแห่งภพเช่นนั้นดังนี้แหละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปัจจัยน้อย หาได้ง่าย และไม่มีโทษสี่อย่างนี้ สี่อย่างเป็นไฉน หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบรรดาจีวร ผ้าบังสกุล น้อยหาได้ง่ายและไม่มีโทษ สอง บรรดาโภชนะ คำข้าวที่ได้ด้วยปรีแข้ง น้อยหาได้ง่ายและไม่มีโทษ สาม บรรดาเสนาสนะ โคนไม้ น้อยหาได้ง่ายและไม่มีโทษ สี่ บรรดาเภสัช มูดเน่า น้อยหาได้ง่ายและไม่มีโทษ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายปัจจัยน้อยหาได้ง่ายและไม่มีโทษสี่อย่างนี้แหละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวธรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ของภิกษุซึ่งเป็นผู้สันโดษด้วยปัจจัยที่น้อยหาได้ง่าย และไม่มีโทษว่า เป็นองค์แห่งความเป็นสมณะ ความคับแค้นแห่งจิต ย่อมไม่มีแก่ภิกษุผู้สันโดษ ด้วยปัจจัยน้อยหาได้ง่ายและไม่มีโทษ เพราะปารภเสนาสนะ จีวร ปานะ และโภชนะ ทิศของเธอชื่อว่าไม่กระทบกระเทือน ภิกษุผู้สันโดษไม่ประมาท ยึดเหนี่ยวเอาไว้ได้ซึ่งธรรม อันสมควรแก่ธรรม เครื่องความเป็นสมณะ ที่พระตถาคต ตรัสบอกแล้วแก่เธอ ดังนี้แหละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ของภิกษุผู้รู้อยู่เห็นอยู่ เราไม่กล่าวความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ของภิกษุผู้ไม่รู้ไม่เห็น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็เมื่อภิกษุรู้อะไรเห็นอะไร อาสวะทั้งหลายจึงสิ้นไป เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ว่า นี้ทุกข์ อาสวะทั้งหลายจึงสิ้นไป เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ว่า นี้เหตุให้เกิดทุกข์ อาสวะทั้งหลายจึงสิ้นไป เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ว่า นี้ความดับแห่งทุกข์ อาสวะทั้งหลายจึงสิ้นไป เมื่อภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่ว่า นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับแห่งทุกข์ อาสวะทั้งหลายจึงสิ้นไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุรู้อยู่เห็นอยู่อย่างนี้แหละ อาสวะทั้งหลายจึงสิ้นไป ปฐมญาณ คือ อินทรีย์แห่งผู้ปฏิบัติด้วยมุ่งหวังว่าเราจะรู้สัจธรรม ที่ยังไม่รู้ คือโสดาปฏิมัคคญาณ ย่อมเกิดขึ้นแก่พระเสขะ ผู้ศึกษาอยู่ ผู้ปฏิบัติตามทางตรง ในเพราะโสดาปฏิมัค อันเป็นเครื่องทำกิเลสทั้งหลายให้สิ้นไป ธรรมชาติที่รู้ทั่วถึง หรือปัญญาที่รู้ทั่วถึง คืออัญญินทรีย์อันยอดเยี่ยม ย่อมเกิดขึ้น ในลำดับแต่ปฐมญาณนั้น แต่ธรรมชาติที่รู้ทั่วถึง หรือปัญญาที่รู้ทั่วถึง คืออัญญินทรีย์นั้น ไปวิมุตติญาณอันสูงสุด ย่อมเกิดขึ้นแก่พระขีณาสพ คือพระอรหันต์ผู้พ้นวิเศษแล้ว ญาณในอริยมรรค อันเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะ และสังโยชน์ทั้งหลาย ย่อมเกิดขึ้นว่า สังโยชน์ทั้งหลายสิ้นไปแล้ว คนพาลผู้เกียจคร้าน ไม่รู้แจ้ง ไม่พึงบรรลุนิพพาน อันเป็นที่ปลดเปลื้องกิเลสเครื่องร้อยรัดทั้งปวงนี้ได้เลย ดังนี้แหละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับสนิทแห่งทุกข์ นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น เราไม่ยกย่องว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ หรือว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ และท่านเหล่านั้น ไม่ได้ทำให้แจ้งซึ่งผล คือความเป็นสมณะ และผลคือความเป็นพราหมณ์ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับสนิทแห่งทุกข์นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นแหล เรายกย่องว่าเป็นสมณะ ในหมู่สมณะ หรือว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ และท่านเหล่านั้นย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งผล คือความเป็นสมณะ และผลคือความเป็นพราหมณ์ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ สมณพราหมณ์เหล่าใด ไม่รู้ชัดซึ่งทุกข์ เหตุเกิดแห่งทุกข์ ธรรมชาติเป็นที่ดับแห่งทุกข์ไม่มีส่วนเหลือโดยประการทั้งปวง และไม่รู้ชัดซึ่งมรรค อันให้ถึงความสงบแห่งทุกข์ สมณพราหมณ์เหล่านั้น เสื่อมแล้วจากเจโตวิมุตติ และจากปัญญาวิมุตติ เป็นผู้ไม่ควรเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ สมณพราหมณ์เหล่านั้นแล เป็นผู้เข้าถึงชาติและชรา ส่วนสมณพราหมณ์เหล่าใด รู้ชัดซึ่งทุกข์ เหตุเกิดแห่งทุกข์ ธรรมชาติเป็นที่ดับแห่งทุกข์ไม่มีส่วนเหลือโดยประการทั้งปวง และรู้ชัดซึ่งมรรค อันให้ถึงความสงบแห่งทุกข์ สมณพราหมณ์เหล่านั้น ถึงพร้อมด้วยเจโตวิมุตติ และปัญญาวิมุตติ เป็นผู้ควรเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ สมณพราหมณ์เหล่านั้นเป็นผู้ไม่เข้าถึงชาติ และชราดังนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่าใด ถึงพร้อมแล้วด้วยศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ เป็นผู้กล่าวสอนให้รู้แจ้ง ให้เห็นแจ้ง ให้สมาทานให้อาจหารให้ร่าเริง เป็นผู้สามารถบอกพระสัทธรรม ได้อย่างดี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวการเห็นภิกษุเหล่านั้นก็ดี การฟังภิกษุเหล่านั้นก็ดี การเข้าไปใกล้ภิกษุเหล่านั้นก็ดี การไปนั่งใกล้ภิกษุเหล่านั้นก็ดี การระลึกถึงภิกษุเหล่านั้นก็ดี การบวชตามภิกษุเหล่านั้นก็ดี ว่ามีอุปการะมาก ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเมื่อภิกษุ ซ่องเสพคบหา เข้าไปนั่งใกล้ภิกษุเห็นปานนั้น ศีลขันธ์สมาธิขันธ์ ปัญญาขันธ์ วิมุตติขันธ์ วิมุตติญาณทัศนขันธ์ แม้ที่ยังไม่บริบูรณ์ ก็ถึงความบริบูรณ์ด้วยภาวนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุผู้เห็นปานนี้นั้นเรากล่าวว่าเป็นศาสดาบ้าง นำพวกไปบ้าง ละข้าศึกคือกิเลสบ้าง กระทำแสงสว่างบ้าง กระทำโอภาสบ้าง กระทำความรุ่งเรืองบ้าง กระทำรัศมีบ้าง ทรงคบเพลิงไว้บ้าง เป็นอริยะบ้าง มีจักษุบ้าง ดังนี้ การได้เห็นพระอริยเจ้าทั้งหลาย ผู้มีตนอันอบรมแล้ว ผู้มีปกติ เป็นอยู่โดยธรรม ย่อมเป็นเหตุแห่งการกระทำ ซึ่งความปราโมทย์แก่บัณฑิตทั้งหลายผู้รู้แจ้ง บัณฑิตทั้งหลาย ฟังคำสอนของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ผู้กระทำรัศมี ผู้กระทำแสงสว่าง เป็นนักปราชญ์ ผู้มีจักษุ ผู้ละข้าศึกคือกิเลส ประกาศพระสัทธรรม ยังสัตว์โลกให้สว่าง แล้วรู้โดยชอบ ซึ่งความสิ้นไปแห่งชาติด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมไม่มาสู่ภพใหม่ ดังนี้แหละ ท้ายนี้อาตมาภาพ ก็จะฝากอีกสองสามพระสูตรสุดท้ายกับพวกเรา เพื่อพวกเราได้ทำความเพียรกันให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง ทวินนาหังภิกขเวธัมมนังอุปัญญาสิง ภิกษุทั้งหลาย เรายังรู้สึกได้อยู่ซึ่งธรรมสองอย่างคือ ยาจะอสันตุตากุสเลสุธัมเมสุ ความไม่รู้จักอิ่มจักพอในกุศลธรรมทั้งหลาย ยาจะอัปปติวานิตาปทานสมิง ความเป็นผู้ไม่ถอยกลับในการตั้งความเพียร อัปปติวานังสุทาหังภิกเวปทะหามิ เราย่อมตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับว่า กามังตะโจนหารุจาติ จาวสิสตุสเรเร อุปสุสตุมังสะโลหิตัง หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจะเหือดแห้งไปก็ตามที ยันตังพุทธสามนะพุทธสาวเรียนะพุทธสัพพะกมนะปัตตพัง ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงรู้ได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียร ด้วยความบากบั่นของบุรุษ นัตตังอปาปนิตตวาวิสสันทนังภวิสติติ หากยังไม่บรรลุถึงประโยชน์แล้วจะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี หันทธานิภิกเวอมันตยามิโว ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราจะเตือนเธอทั้งหลายว่า วยตมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ พวกเธอทั้งหลาย จงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ภิกษุทั้งหลาย โยคะกรรมอันเธอพึงกระทำเพื่อให้รู้ว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับสนิทแห่งทุกข์ นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์ นิพพานเราได้แสดงแล้ว ทางให้ถึงนิพพานเราก็ได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลาย กิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดู แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจนั้นเราได้กระทำแล้วแก่พวกเธอ นั่นโคนไม้นั่นเรือนว่าง พวกเธอจงเพียรเผากิเลส อย่าได้ประมาท อย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี้แหละวาจาเครื่องคำสอนของเรา แก่เธอทั้งหลาย เอวัง